หมากปริญ ประวัติหมากปริญ หมากมีชื่อจริงว่าปริญสุภารัตน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร
คุณพ่อชื่อนายแพทย์วรพันธ์วิไลหงส์ คุณแม่ชื่อปานหทัยสุภารัตน์ มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อปรางหมากเป็นลูกคนสุดท้อง มีพี่สาวต่างมารดาอีกสองคน
ไอจี
มาร์คขีดล่างพริน ประวัติการศึกษาหมากปริญ จบการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลที่อักษรธรรม จังหวัดเชียงใหม่ การศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปรินรอยแย้ววิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครอบครัวย้ายไปที่จังหวัดลำปาง จึงเรียนต่อชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง จังหวัดลำปาง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิต สาขาวิชาการตลาด หมากเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายโฆษณา จนมีผลงานแสดงละครเรื่องแรก เงารักลวงใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากนั้นได้แสดงละครเรื่องปฐพีเล่รัก ซึ่งทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ด สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม